สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าเดือนมาผัดถั่วลันเตาเนาะค่ะเนาะ ผัดหมูกับกระเทียมสุกแล้วก็เอาถั่วลันเตาลงไปเนาะค่ะเนาะ ใส่เกลือน้อยๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้มันกันเข้าหากันเนาะ ผัดถั่วลันเตา ตามด้วยน้ำมันหอยหน่อยหนึ่ง น้ำมันหอยใส่หน่อยหนึ่งนะคะเด้อ แล้วก็อันซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่ง คนให้เข้ากันแล้วก็เอาใส่น้ำนิดนึง แล้วก็ ตัดน้ำตาลเครื่องช้อนชาเด้อค่ะเด้อ มันสิได้กลมกล่อม ถั่วลันเตามันผัดง่ายคราวเดียวก็สุก มื้อนี้ป้าเดือนก็มาเฮ็ดอั่น อาหารง่ายๆเนาะค่ะเนาะ ผัดถั่วลันเตาใส่หมูสับ อาหารง่ายๆ นี่ก็สุกแล้วเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็สิตักใส่จานเสิร์ฟแล้ว ผัดถั่วลันเตาใส่หมูสับ เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ไว้ติดตามป้าเดือนคลิปหน้า อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ